หาใครอยู่เหรอ
เปล่านี่ครับไม่มีอะไร
ฉันไม่เชื่อเรื่องสัมผัสพิเศษของนาย
นี่คุณ ผมก็ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อนะครับ อีกอย่าง คนที่ทำงานพวกไอทีพวกเทคโนโลยีเนี่ย ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับกันเท่าไหร่ ดูอย่างหมอดีสิครับ ตอนแรกนี่เขาก็ไม่เชื่อ
แต่เอาเข้าจริงเรื่องโลกออนไลน์เนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็เหมือนเรื่องลี้ลับนะ ใครจะไปคิดว่าเราจะติดต่อกันได้ขนาดนี้ทั้งที่อยู่คนละฟากโลก ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คงเหมือน เรื่องเวทมนต์หมอผีพวกนี้แหละ
ก็จริงนะครับ แต่คุณรู้ไหม ยุคนี้เนี่ย มันมีอย่างหนึ่งที่ตามเราตลอดเวลา
อะไร
กรรมไง เวรกรรมเนี่ยมันตามเราได้ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ มันตามเราได้ทุกที่
ว้าว ใช้ภาษาได้ล้ำมาก นี่ฉันต้องสาธุด้วยปะ
คุณจะเชื่อหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ไอเดมอนที่มันข่มขู่คุณเพลินเนี่ยอีกไม่นานหรอก มันจะได้รับกรรมนั้น
แน่นอน เพราะฉันจะเป็นคนลากไส้มันออกมาเอง ไอเดมอนมาติดต่อคุณเพลินมาละ
เหรอครับแล้ว มันว่าไงบ้างอะ
นายก็ ใช้สัมผัสพิเศษมหัศจรรย์ของนายไปสิ ส่วนฉันเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีจัดการมันเอง